ครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญลักษณ์นะครับผมสัญลักษณ์ ที่เป็นสัญลักษณ์มงคล สัญลักษณ์เดียวเท่านั้นนะครับผมสัญลักษณ์มงคลที่ผมจะมาพูดวันนี้ ก็คือสัญลักษณ์ ดาวเพนทาแกรมนะครับผมเป็นอย่างไรสัญลักษณ์ดาวเพนทาแกรมเป็นแบบนี้ ดาวห้าแฉกนั่นเองนะครับผมถามว่าหลายคนคงมีอคติกับสัญลักษณ์นี้ หลายคนมีความคิดที่ไม่ดีกับสัญลักษณ์นี้ ถ้าสำหรับบางคนที่ศึกษามาพอประมาณหรือว่าอะไรแล้วแต่นะ ลึกๆก็จะมีความคิดที่ไม่ดีเกี่ยวกับสัญลักษณ์นี้นะครับผม แต่ความจริงสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่มงคลมากๆ ถ้าคุณใช้เป็น และเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึก แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดึงดูดเงินทองได้ ดึงดูดสิ่งดีๆ สมัยก่อนมันเกี่ยวข้องกับอัศวินธรรมราชด้วยสัญลักษณ์นี้ผมจะบอก เพราะเป็นสัญลักษณ์อัน เป็นมงคลและโบราณยิ่งของชาวยิว นะครับผมใช้คำนี้ ดาวทั้งสี่ไอ้ดาวทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อันเป็นมงคล เพราะว่ามันมีห้าแฉกห้าแฉกเหมือนกับศาสนา เต๋าศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ยันแปดทิศอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็เป็นสวัสดิกะอะไรอย่างงี้แต่ว่าบางคนเนี่ยที่ไม่รู้เขาจะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเพราะมีความเชื่อใหม่ๆที่เอามา เขียนทับความเชื่อเก่าๆซึ่งก็ไม่ได้ใหม่มากหรอกมันก็อยากเก่าพอประมาณอะไรที่บอกว่า สวัสดิกะเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเลยอย่างนี้แต่ความจริงแล้วแต่คนจะเชื่อ อันนี้ผมก็ไม่ขอไปละลาบละล้วงเขาแต่ผมจะบอกว่าวิธีการใช้สัญลักษณ์แบบนี้ผมจะบอกว่าสัญลักษณ์ดาวห้าแฉก ถ้าคุณใช้ผิด หายนะ ก็คือเหมือนกับคุณใช้ไฟมาเผาตัวเองแต่ถ้าคุณใช้ไฟในการที่ให้กับแสงสว่างบนโลกนี้แสงสว่างในบ้าน ก็สิ่งดีๆก็จะตามมาคุณก็จะเห็นทางส่องสว่างในที่สุดนั่นเองดาวเพนทาแกรมยังไงผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะเท้าความว่าดาวเพนทาแกรมมี ประวัติมายังไงหรืออะไรยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะว่าคนเข้าใจผิดเพราะอะไรเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าดาวเนี่ย อืมจริงๆแล้วดาวเพนทาแกรมเนี่ยเราเรียกว่าดาวห้าแฉกก็ด้วยกันดาวห้าแฉกจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะ ใช้ให้เกิดโชคลาภใช้เกิดสิ่งที่ดีๆมันต้องเป็นแบบนี้ ก็คืออาจจะติดไว้กับเสื้อใช้กับตั้งไว้กับ ตามสถานที่หรือว่าบางทีไว้ที่ไหนมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเป็นการเชื่อมต่อกับประตู ของจิตใต้สำนึกอันนี้ใครเข้าใจเรื่องของจิตใต้สำนึกก็จะดีมากจิตใต้สำนึกคือเบื้องบนวิญญาณหรืออะไรต่างๆที่เป็นวิญญาณดีนะพอคุณใส่แค่ไปติดสัญลักษณ์ที่ไหนหรือการที่แบบว่า ถ้าเราจะผมเปรียบเทียบให้ฟังนะถ้าคุณจะดูไพ่ยิปซีคุณจะดูไพ่ทาโร่คุณเอาผ้าสักหลาดแล้วก็มี ดาวห้าแฉกเนี่ย ทำสัญลักษณ์อยู่บนผ้าสักหลาดสั่งทำก็ได้หรือซื้อก็ได้ แปะบนผ้าสักหลาด จะทำให้คุณติดต่อกับเบื้องบนแล้วก็ดูได้แม่นขึ้นและถ้าคุณต้องการดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยคุณอาจจะใส่เสื้อสีเขียว แล้วก็มียันไอ้มีมีดาวห้าแฉกแบบนี้แปะอยู่ที่เสื้อสีเขียวของคุณไปสั่งทำอะไรก็ได้ จึงบอกว่าต้องเป็นสัญลักษณ์ที่ หัวแบบนี้เท่านั้นแต่ถ้าเกิดหันหัวกลับคงรู้ ว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรถ้าหันหัวกลับ ก็ติดต่อกับสิ่งชั่วร้ายมันก็จะดึงแต่สิ่งร้ายๆมา อันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกคือติดต่อกับด้านมืดแค่นี้เองมันก็จะนำสิ่งที่ไม่ค่อยดีเข้ามาหรือความก้าวร้าวความดุดันแต่ถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์แบบนี้อันนี้นะครับผมดูนะครับผมถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็คือดาวห้าแฉกเนี่ยมันหันหัวขึ้นมาแบบนี้แต่ถ้าหันหัวลงล่ะก็อย่างที่ผมพูด อ่าเรามาท้าความก่อนว่า ดาวห้าแฉกเนี่ยมันสมัยก่อน มีมาอย่างไรผมจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยศาสนาเราอย่าเรียกศาสนาเราเรียกว่าศาสนาจักรศาสนาจักรเนี่ย ชี้เป็นชี้ตายคนได้ชี้เป็นชี้ตายกษัตริย์ได้จะบอกว่ากษัตริย์ในสมัยก่อนเนี่ยมีอำนาจก็จริงแต่ว่ายังอยู่ภายใต้การปกครองของศาสนาจักรอันนี้ผมไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นะศาสนาจักรนี้อันนี้ แถบทางยุโรปก็นะนี่หมายถึงเรื่องของทางยุโรปศาสนาจักรนี่มีอำนาจจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกได้บนโลกนี่หมายถึงโลกของเขานะโลกของทางตะวันตกหรือยุโรปเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ใครที่บอกว่าโลกกลมใครพูดแบบนี้โดนโดนหมดโดนคืออะไรมันก็ว่าคุณพูดความเชื่อที่มันนอกรีตก็จะโดนอย่างนี้อย่างนี้ผมใช้คำนี้นะจะบอกว่าโดนหมดจึงบอกว่าถ้าใครที่ บอกว่าโลกแบนก็ถือว่าถูกถูกต้องตามลัทธิตามความเชื่อของเขาก็จะเหมือนกับคุณเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยแหละคือแต่ถามว่าโลกมันกลมว่าโลกมันแบนคุณก็ลองคิดเอาเองดูก็แล้วกันเนี่ยแหละจึงบอกว่าใครคิดอย่างนี้ก็มันเป็นใครที่ อ่าบอกว่าสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้ถูกถึงแม้ว่ามันจะเป็นความคิดที่ ถูกก็เถอะแต่ว่ามันก็ถ้าผิดในสายตาของเขาศาสนาจักรเขามันก็คือสิ่งที่ผิด จึงบอกว่าคุณรู้จักลัทธิเพแกนไหม ลัทธิเพแกนนี่โดนต่อต้านมากความจริงเพแกนคืออะไรเพแกนก็คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือจาก ศาสนาจักรบัญญัติเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม รวมถึง เพนทาแกรมด้วย จริงๆดาวเพนทาแกรมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่มีมาก่อนศาสนาจักรหลายหลายยุคหลายสมัยมากไม่งั้นเขา นี่ผมขอลาไว้เท่านี้ดีกว่า จึงบอกว่ามันมีมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว ก่อนที่จะมีศาสนาจักรก่อนที่จะมีอะไรพวกนี้มาอีกก่อนที่วิทยาการสมัยใหม่จะมาเขาใช้กันมาอย่างนมนาน จึงบอกว่าพอศาสนาจักรขึ้นมามีอำนาจ พวกอย่างอื่นเขากลัวว่าจะมาต่อต้านเขา เขาก็เลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ปฏิเสธหรือบางทีถึงกับขนาดฆ่าล้างบาง ก็มีเหมือนกัน ผมขออนุญาตเอาออกมาพูดนะ เพราะบางทีปิดบังมากเกินไปเดี๋ยวมันก็จะไม่รู้ จึงบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่ผมจะไม่ขอลงลึกมาก และถ้าเรา มาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นี่มันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแฉก ห้าแฉกในที่นี้หมายถึงดินน้ำลมไฟและวิญญาณ มันคือสัญลักษณ์ของอะไร ถ้าตามพุทธมันก็ตรงตามกับพุทธเหมือนถึงสวัสดิกะ แล้วก็ เรื่องของยันแปดทิศ มันคืออะไร ไอ้ห้าแฉกนี่คือดินน้ำลมไฟวิญญาณ มันคือธาตุทั้งห้าของมนุษย์ คือในการเชื่อมต่อกับเบื้องบนก็ได้ หรือเชื่อมต่อกับสิ่งเลวร้ายก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไปการันตีว่ามันเป็นสิ่งเลวร้ายทั้งหมด ก็อาจจะไม่ถูกไปหน่อย ไม่ถูกนะครับผม จึงบอกว่า ดาวห้าแฉกเนี่ย ถ้าใช้เป็นก็ดี ใช้ไม่เป็นก็หายนะ จึงบอกว่าถ้าเกิดดาวห้าแฉกหมายถึงตัวแทนของมนุษย์ ตัวแทนของธรรมชาติ ตัวแทนของสิ่งทั้งหมดทั้งมวล ถ้าคุณใช้ติดต่อกับเบื้องบนได้ ก็นั่นแหละคือสิ่งที่ สมปรารถนาคุณคุณคิดอะไรคุณจะสมหวังไปหมด หรือบางทีมันก็ดึงดูดสิ่งดีๆมา ถ้าคุณตั้งในสถานที่ที่ถูกต้อง บางคนทำเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมนี่ผมพูดว่าในใส่ในเสื้อเลย หรือบางคนอาจจะไปตั้งในที่มุมจุดเก็บตังค์ จุดเซฟ จุดอะไรก็ได้ หรือบางทีถ้าเกิดคุณอยากจะติดต่อกับสิ่งเบื้องบน โดยการที่แบบว่าใช้ในการดูไพ่ยิปซี และปูผ้าสักการะที่ผมพูดไปไง คุณก็เอาประยัน ไอ้เขาเรียกว่าดาวห้าแฉกเนี่ยวางไว้ หรือแปะเป็นสัญลักษณ์ไว้ก็ได้ แล้วก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็ทำให้ดูแม่นขึ้น อย่างผ้าสักการะผมที่ใช้ในการดูไพ่ยิปซี ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะ ผมก็ใช้ ดาวห้าแฉกเหมือนกัน แต่ผมไม่หันดาวห้าแฉกกลับมาเป็นแบบให้มันคว่ำ แต่ผมใช้ดาวห้าแฉกตรงๆไปก็คือให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วอย่างหนึ่งคือแล้วแต่คุณจะใช้ผ้าสีอะไรก็ตาม แต่ของผมเลือกสีม่วง เพราะสีม่วงเนี่ยมันเป็นสีที่ที่สื่อถึงจิตวิญญาณ ความขลัง ความสมดุลของธรรมชาติเท่านี้เองนะครับผม จริงๆแล้วมันคือดินน้ำลมไฟกับวิญญาณหรือจิตวิญญาณ ถ้าใครใช้หรืออะไรแล้วแต่คุณจะไปประยุกต์ใช้ ถ้าเกี่ยวด้านเงินทอง คุณอาจจะทำเป็น สีทองก็ได้ เพราะสีทองหมายถึงความมั่งคั่งและมีดาวห้าแฉกไปแต่ที่เหลือคุณไปประยุกต์ใช้เอาเองนะ หรือบางทีถ้าคุณอยากจะดูเรื่องเงินทองให้กับลูกค้าธุรกิจกับลูกค้า คุณก็ใช้สีเขียวกับสีทอง ในการที่ใช้ทำผ้าสักการะที่วางไพ่ยิปซี แล้วก็มี ดาวห้าแฉกก็ได้นะครับผม แต่อย่าเด็ดขาดว่าอย่าเอามากลับหัวไป แล้วแต่แต่ผมจะว่าการกลับหัวมันเอาไว้ติดต่อกับวิญญาณชั่วร้าย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าดูดีๆก่อน ถ้าสมมติอันนี้ผมไม่พูดแล้ว ผมพูดประมาณนี้พอ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดี มาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกใต้ข้อความหน้าคลิป YouTube นะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีและเป็น โค้ชไปในตัวด้วย ผมเป็นโค้ชเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครต้องการดูลายมือพี่ซีผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี tharush สองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีผมมีใบประกาศการจบสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์นะครับผม ก็ลายมือพี่ซีจบสองอย่างมานะครับผมได้ใบประกาศสองใบจากไม่ใช่หมอดูเถื่อนนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือยังมีใบโค้ชศาสตร์การโค้ชแบบมืออาชีพ Neuro Linguistic Programming ศาสตร์การโค้ชนะครับผมแบบมีใบอนุญาตการเป็นโค้ชนะครับผม หลายคนมาดูไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทยเป็นศิลปินเป็นดาราเป็นเจ้าสัวบางคนที่มาดูกับผมแล้วก็เป็นเจ้าของห้างทองเป็นหลายคนนะครับผมผู้นำทางจิตวิญญาณบางคนก็มาดูกับผมมากมายก็หลายคนที่ผมพัฒนาชีวิตไปก็ดีขึ้นหลายเท่าชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองหลายเท่ามาดูกับผมชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไม่มากก็น้อยหลายคนที่มีปัญหาชีวิตหนักๆปรึกษาธุรกิจการงานโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยกับผมมาดูกับผมชีวิตต้องพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผม ก็หลายคนมาปรึกษาผมชีวิตก็ดีขึ้นหรือบางคนก็รวยขึ้นกว่าเดิมนะครับผม มีวิธีหนึ่งในการดูที่สำนักงานใครต้องการมาดูที่สำนักงานกด อ่าก็อ่ามาดูที่สำนักงานความจริงวิธีการดูที่ทางออนไลน์เนี่ยสามารถดูได้สองทางก็คือทาง Line oa กับ Line tharush สองหก Line oa เป็นช่องทางสำรอง Line tharush สองหกเป็นช่องทางหลักมีสองทางนะครับผมถ้า Line oa ก็ทักลิงก์มาได้นะครับผมเป็นช่องทางสำรองก็ Line oa ก็เป็น Line tharush สองหกเป็นเพื่อนกัน ส่วนที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่นะครับผม ถ้าใครที่ทำงานมาที่สำนักงานมาเห็นตัวเป็นๆคุยกันจิบชากันเป็นๆมาดูกันตัวตัวตัวต่อตัวที่สำนักงานแบบเป็นโค้ชส่วนตัวไปเผื่อเห็นหน้ากันเป็นๆเลยก็ที่สำนักงานสี่อย่างจุใจชุดใหญ่ไฟกระพริบก็หรือจะเป็นแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวัดที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งสองแบบคือแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาที่สำนักงานก็ขอรายช่องของที่อยู่ติดต่อมาได้นะครับผม ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ